สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันนะคะว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน สิบห้า วันสั้นๆ การเปิดไพ่ยิปซีอาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านนะคะ แล้วก็หนึ่งธาตุก็สามราศีด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณค่ะในช่วงนี้นะคะ สามราศี คู่รักครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัวมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม คู่รักครอบครัวกำลังจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ แต่เรามองว่าการเดินทางคุณต้องคิดทบทวน อ่า คุณต้องคิดทบทวนแล้วว่า เอ๊ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายมันจะบานปลายไหม หรือช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเบรกเบรก หรือคุณกำลังจะคิดก็ได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะเดินทาง ถ้าเราจะไปเที่ยว หรือเราต้องวางแผนอะไรหรือเปล่านะคะ บางคนเป็นแบบนี้ ชาวธาตุไฟนะคะ คู่รักครอบครัวไม่คุณก็คู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟไม่คุณก็คู่ ระวังในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของสายงานหน้าที่การงานนะคะ มีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานก็ต้องระมัดระวัง ใครรองานอยู่ ใครว่างงานอยู่เดี๋ยวจะได้งาน จะมีคนเข้ามาช่วยในเรื่องของงานนะคะ คู่รักครอบครัวนะคะ ส่วน <coughs> บางท่านค่ะ โดนกดดันออกงานนะคะเนี่ย คู่รักครอบครัวบางท่านโดนกดดันออกงานนะคะ ก็ต้องระวังสักหน่อยหนึ่งนะ แต่เรามองว่าด้วยความที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดอะ ตัวเองก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่า นั่งคิดแล้วแหละว่า เอ๊ะ เราโดนเรื่องอะไร เราโดนเขากดดันเรื่องอะไรนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือระวังการโดนกดดันนะคะ ในเรื่องของสายงาน คู่รักครอบครัวระวังสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ใครก็ได้ที่เป็นคนในครอบครัวคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาพร่างกายนะคะ หรือคู่รักครอบครัวนะคะ ภายในครอบครัวของคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งช่วงนี้ อืม มีเรื่องของการอยากจะหรือคุณก็ได้ หรือคู่ก็ได้นะคะ อยู่กันมายาวนานละ อ่ะต้องเติมหล่อเติมสวยกันซะบ้างนะคะ ก็อาจจะมีเหตุการณ์การศัลยกรรมเล็กน้อยก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าไม่ได้มีเรื่องของการเหตุการณ์การศัลยกรรมก็ระวังนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ หรือการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ การบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะ ของมีคมนู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังดีๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้คู่รักครอบครัวจะเด่นในเรื่องของการงาน ความเจริญก้าวหน้าในงาน โอกาสงาน งานทางเลือก งานใหม่ๆ ถึงได้มองว่าต่อให้ใครออกงานคุณก็กำลังจะได้งาน จะมีคนเข้ามาช่วยคุณ ช่วยแบบลับๆ หรือคุณกำลังจะได้ทำงานแบบลับๆได้ หรือจะเป็นงานแบบว่าไม่ได้เปิดเผยนะคะ มีเรื่องของการตกลงอะไรกันแบบลับๆ ประมาณแบบนั้นนะคะ คู่รักครอบครัว ส่วน ใครที่งานมั่นคงอยู่แล้วตัวเองมีโครงการมากๆมีความคิดมากๆเช่นอยากจะมีความสำเร็จด้านอื่นตอนนี้ก็เป็นจังหวะเหมาะๆเป็นจังหวะเหมาะๆแล้วล่ะที่คุณจะต้องวางแผนละคุณอยากจะสำเร็จด้านอะไรคุณต้องหาคุณต้องเขาเรียกว่าต้องการวางแผนน่ะต้องมีต้องทุกอย่างต้องวางแผนนะคะอยู่ดีอยู่ดีแบบว่า ลงมือทำเลยมันก็ไม่ได้นะคะต้องวางแผนนะคะและในบางเคสบางเคสก็รู้สึกว่าอ่างานประจำเราก็มีความมั่นคงดีอยู่แล้วแล้วทำไมเราก็อยากจะมีงานอดิเรกส่วนตัวที่อยากจะมีทรัพย์ตรงนั้นบ้างคุณก็กำลังจะเกิดโชคเกิดทรัพย์ในงานอดิเรกส่วนตัวนะคะหรือบางคนค่ะงานสองอย่างงานหนึ่งช่องทางค่ารายได้เข้ามาไม่ เรามองว่ามันไม่เสถียร หรือขาดสภาพคล่องคุณก็มีงานทางเลือกให้กับตัวเองอีกสองช่องทางสามช่องทางชาวธาตุไฟช่วงนี้มีโอกาสได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านที่ทางที่อยู่อาศัยนะคะหรือมีโอกาสได้มีบ้านใหม่ๆหรือมีที่ทำกินใหม่ๆหรือที่ที่อยู่ใหม่ได้นะคะของชาวธาตุไฟช่วงนี้ถ้าจะมีปัญหาอะไรก็ระมัดระวังปัญหาอย่างเดียวค่ะคืออารมณ์ถ้าเป็นภายในครอบครัวระวังกับระวังอารมณ์กับญาติพี่น้องได้นะคะระวังอารมณ์กับบุตรบริวารได้คนรอบข้างของคุณได้ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ต่อกันนะคะหรือช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่ว่าเฮ้ยคำพูดคำจามันไม่เข้าหูอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองนะคะ ส่วน ชาวไฟค่ะ เรื่องของงานเรื่องของโชค นะคะชาวไฟช่วงนี้อาจจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างนะ นะคะโชคการสนับสนุนได้โชคไม่เปิดเผยได้คนช่วยเหลือได้หรือโชคแบบการแบบอย่างบางเคสนะคะอย่างบางเคสที่แบบว่า เออเป็นนักเสี่ยงโชคอันนั้นก็จะมีโชคเช่นกันนะคะสำหรับนักเสี่ยงโชคจะมีโชคเช่นกันค่ะนะคะเอ่อโชคตรงนี้เนี่ยในบางเคสนะคะ ใครที่อยากจะลงทุนแบบเสี่ยงๆลงลงทุนต่างประเทศนู่นนี่นั่นน่ะนะคะการลงทุนเสี่ยงๆก็ต้องรอบคอบก่อนก่อนที่จะลงทุนนะคะต้องรอบคอบก่อนนะนะคะเพราะมองเห็นว่าบางเคสอาจจะมีแนวโน้มมีโอกาสอยากจะลงทุนแบบเสี่ยงๆอยากจะลงทุนอยากจะหารายได้พิเศษส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรอบคอบแล้วก็รอบรู้ซะก่อนทุกอย่างต้องรอบรู้นะคะส่วนในปัญหาของความรักของคนที่มีประเด็นชาวธาตุไฟค่ะช่วงนี้ระวังปัญหาขัดแย้งทะเลาะกัน ทะเลาะกันเพราะความไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันอาจจะเป็นเพราะความอึดอัดต่อกันมาสักพักหนึ่ง หรือทะเลาะกันอาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างคุณกับเขามันไม่ดีกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟระวังการไปจับโป๊ะเขาได้ว่าเขามีคนอื่นปกปิดปิดบังคุณอยู่ นะคะอยู่ดีรับรู้เรื่องราวขึ้นมาถึงได้ถึงบางอ้อไงว่าทำไมเขาเปลี่ยนแปลงไปทำไมช่วงนี้หมดโปรทำไมช่วงนี้เขาหมดใจทำไมช่วงนี้เขาเย็นชากับคุณมากๆนะคะเดี๋ยวคุณก็จะถึงบางอ้อตรงนั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขาบ้างค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะชาวธาตุไฟ สามราศี เมษสิงห์ธนู มีเรื่องของความรักโลภโกรธหลงเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ นะคะไม่เขาไปมีกิ๊กก็หมายถึงว่าเขาต้องมีคนอื่นถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ คบหาสมาคมกันก็หมายถึงเขาต้องมีคนอื่นที่เขายัง ยังไม่หมดเยื่อใยต่อกัน นะคะนี่คือเขามีคนอื่นค่ะฝั่งเขาเขาฟ้องมาชัดเจนมากแหละว่าเขายังไงก็น่าจะมีคนอื่นแต่คนอื่นตรงนี้ไม่ว่าจะมาก่อนคุณหรือมาหลังคุณหรือว่าไปแอบซุกกิ๊กอะไรก็แล้วแต่แต่เขามีคนอื่นนะคะนี่คือตัวตนของเขาปัจจุบันเพราะเขาคิดว่าถ้าความรักมันกดดันหรือรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยจะมีความสุข นะความสุขมันหายไปตัวเขาความสุขไม่มีเขาก็มีทางเลือกอื่นที่เขาจะไปคุยกิ๊กกักกับคนอื่นเพื่อความสุขความต้องการของเขานะคะคนของคุณค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะเอาแต่อารมณ์นะคะเอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้งด้วยนะคะและหมายถึงบางเคสหมดโปรโมชั่นนะคะ และหมายถึงบางเคสใจเขาไปแล้วจริงๆ และในบางเคสก็คือการจบแล้วจริงๆคือการเทด้วยเทเพราะการที่อยากจะมีคนอื่นอยากจะพัฒนากับคนอื่นอยากจะมีความก้าวหน้ากับคนอื่นหรืออยากจะมีความสุขกับคนอื่นนะคะ หรือแม้แต่เขาคิดว่าเขามีคนอื่นแล้วคนอื่นดูแลเขาคนอื่น support อะไรเขาบางสิ่งบางอย่างได้หรือการที่เขาอยากจะไปมีคนอื่นมองในมุมกลับคุณไม่สามารถ support ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะได้จากคุณได้นะคะตรงนี้ มาดูค่ะความในใจของชาวไฟนะคะ ความในใจของคุณจะสื่ออะไรให้เขาบ้างสิบห้าวันนี้ วิชาวไฟมีโชคอะ ชาวไฟมีโชคนะ ความในใจคุณจะสื่อว่าที่ผ่านมานะคะ ที่ผ่านมาคุณกำลังคิดว่าเขาเหมาะสมกับคุณหรือจริงๆหรือไม่ เหมาะกับคุณแล้วเหรอคนคนนี้เหมาะกับคุณแล้วเหรออารมณ์ประมาณนั้นคุณกำลังคิดทบทวนอยู่แต่ถ้าคุณคิดได้ว่าเอ้ยเขาไม่เหมาะ นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเรามัวแต่เสียใจไปใหญ่เราต้องตัดสินใจได้แล้วเพราะมันมันมันโอกาสตรงนี้โอกาสที่จะเป็นความสุขหรือโอกาสคืนความสุขมันไม่มีและในบางเคสก็โดก็โดนเทเรียบร้อยแล้วอย่าเรียกว่าโดนบล็อกเลยโดนเทไปเลยค่ะนะคะคุณยิ่งรู้อย่าเลยว่ามัวแต่ไปเศร้ามัวแต่ไปคิดมัวแต่ไปนึกถึง มัวแต่ไปนึกถึงในสารที่ว่าทบทวนมัวแต่ทบทวนว่าเอ๊ะเราผิดพลาดอะไรไปเราทำอะไรเสียหายไปไม่มีประโยชน์อะไรใดๆนะคะนี่คือความในใจที่คุณกำลังคิดอยู่เพราะคุณรู้สึกได้แหละว่าอ๋อความรักระหว่างคุณกับเขามันเป็นความลุ่มหลงกันใช่ไหมมันเป็นความรักชั่วชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่าหรือมันเป็นความรักที่เอาแน่เอานอนไม่ได้หรือเปล่าก็ได้นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดโดนเท เพราะมีการปันใจค่ะมีการผิดศีลค่ะมีเรื่องราวของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกค่ะนะคะใครที่ตัดสินใจได้แล้วใครที่หลุดพ้นได้แล้วตัวเองดีขึ้นดีมากมีเวลากับชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นมีเวลาหาเงินได้มากขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอีกต่างหากหลุดพ้นพันธนาการหลุดพ้นอะไรความรักที่เป็นเวรเป็นกรรม บางคนหลุดพ้นความรักเวรกรรมพอหลุดพ้นครั้งนี้ เชื่อไหมใครที่หลุดพ้นมาแล้วเนี่ยคุณอาจจะคิดทบทวนก็ได้ว่าโอ้โหที่ผ่านมาเราไปเสียเวลาอะไรเนี่ย ไปไปมาเขาไม่ได้เหมาะอะไรกับเราเลยกับคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวคุณนะคบคนเห็นแก่ตัว นะคะคุณมีน้ำใจกับเขาตลอดเลยทุกสิ่งอย่าง นะคะเอ่อไม่ใช่มีน้ำใจอย่างเดียวอะความห่วงใยอาทรอย่างเงี้ยคุณมีมอบให้เขาแล้วคุณนึกไหมคุณหวนกลับมาคิดอะ ตอนนี้เรามองว่าคุณคิดได้ก็ได้ว่าเขาไม่ได้มามีน้ำใจอะไรกับคุณเลย เขาไม่ได้มาห่วงหาอาทรหรือว่า มา ห่วงใยอะไรคุณเลยนะคะยื้อไปก็ป่วยการเขาฟ้องมาแบบนี้ ส่วนคนที่กำลังมีประเด็น คุณน่าจะเริ่ม เริ่มจับจุดได้ละเริ่มจับทางได้ละว่า อ๋อเขาคงแอบมีคนอื่นแล้วล่ะ เขาคงกำลังจะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันกับคนอื่นละหรือเขาเป็นคนโลกสองใบละนะคะตรงนี้นี่คือความในใจของชาวธาตุไฟค่ะ มาดูนะคะ ความในใจของเขากัน ใดๆก็ตามนะ ใดๆก็ตามคือการหมดโปรค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือความชัดเจนก็ตาม ก็หมายถึงว่าเขามีคนอื่นเข้ามาแทรกอยู่แล้ว นะคะที่เขาไม่ได้บอกคุณหรอกนะเขามีคนอื่นเข้ามาแทรกอยู่แล้วค่ะ หรือเขาไปถูกตาต้องใจใครบางคนไม่ทราบได้ หรือเขาคิดว่า คนอื่นสามารถดูแล support ให้ชีวิตของเขามีการยกระดับหรือมีความมั่นคง นะคะหรือต่อให้คุณเป็นตัวสำรอง เขามีคนอื่นที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวกันมาเขาไม่ยอมปล่อยปละละเลยไปง่ายๆหรอกค่ะ นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เขาหมดโปรกับคุณเพราะเขารู้สึกว่าก็ใจเขามันไม่ ใจเขามันไม่มีความสุขเขาต้องการความสุขเขาต้องการความสบายใจต่อให้คุณคบหาสมาคมกับเขาเป็นตัวจริงเสียงจริงแต่เขาต้องการความสบายใจนะคะในเมื่อเขาคุยกับคนอื่นแล้วมันสบายใจเขาก็เลือกที่จะคุยกับคนอื่นนั่นคือความในใจของเขานะคะและก็เหนือสิ่งอื่นใดเหนือสิ่งอื่นใดในเมื่อความรักมันไม่ดีมันมีแต่ปัญหานู่นนี่นั่น เขาก็เลือกที่จะจำยอมปล่อยคุณไปค่ะนะคะแต่การจำยอมปล่อยคุณอ่ะปล่อยในเคสที่เขาเอาตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรยกหางตัวเองอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะขอแค่ตัวเองมีความสุขก็พอ นะคะขอแค่ว่าตัวเองไม่ต้องมามีความทุกข์ร้อนก็พอและที่สำคัญมีคนทำให้เขาเปลี่ยนใจ นะคะมีคนทำให้เขาเทคุณ ไม่รู้คนนั้นคือใครแต่เขาเทคุณเพราะอีกหนึ่งคน นะเพราะเขาคิดว่าอีกหนึ่งคนอ่ะน่าจะมีอะไรที่ ไปกับเขาด้วยกันได้นะคะ เอ่อ เข้ากันและกันได้ดี หรือเสมอภาคต่อกัน อารมณ์ประมาณแบบนั้น นี่คือความในใจของเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เพราะว่าไพ่ของชาวไฟอ่ะ ถ้าจะบอกว่าโอ้โหหวนกลับหวนกลับมาคืนดีเหรอ ไพ่อ่ะมันบ่งบอกอยู่แล้วอ่ะ ว่าตรงเนี้ยใครตัดไม่ตายขายไม่ขาดอ่ะ ฝั่งเขาเทแล้วอ่ะ นะคะ มาดูแนวโน้ม สิบห้า วันของชาวไฟจะเป็นยังไงบ้าง จบ ใครกำลังเว้นระยะห่างระวังความรักนะคะ ระวังการตัดตัวเองจะตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าในเมื่อในเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงไปละ แล้วในเมื่อมันสายไปละ ความสุขมันไม่มีละ เสียเวลาเปล่า คุณจะเลือกตัดจบด้วยตัวเองนะคะ แต่สำหรับใครที่ ห่างแล้วก็หมายถึงว่าเป็นช่วงที่ต้องคิดทบทวนแล้วล่ะว่าเราบางครั้งบางคราว เรายังไปนึกถึงเขาเพื่ออะไร ในเมื่อเรากับเขามันจบกันแล้ว ในเมื่อเขาเป็นฝ่ายเข้ามาในชีวิตของเรา มาสร้างปัญหาให้ชีวิตของเรา เราเสียเวลาค่ะ เราต้องมีอนาคตค่ะนะคะ บางคนน่ะอาจจะตัดสินใจตรงที่ว่า เอาฉันยังมีอนาคตนะ เวลาชีวิตของฉันยังมีเหลือนะ เรื่องอะไรล่ะ ฉันก็ เอ่อ เรื่องอะไรจะต้องไปนั่งคิดบางคนเป็นแบบนี้ และในบางเคสที่ยังไม่จบก็ตาม ที่กำลังมีปัญหากันก็ตาม ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะคะ ถ้าไม่ใช่ระมัดระวังก็คือการที่คุณตัดจบเอง เพราะคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยแล้ว มันพอแล้ว เสียเวลาเปล่า เอาต่อ เอาเวลาณวันนี้ที่มีค่าของคุณน่ะ ไปทำมาหากินดีกว่า นะคะ คุณอาจจะกำลังคิดแบบนี้อยู่ก็ได้ นี่คือแนวโน้มคุณค่ะ แล้วเราก็มองว่าชาวไฟฝ่ายคุณหรือเปล่า ดูแล support เขาตลอดเวลาเลยอ่ะ ถ้าไม่ใช่ดูแล support เขาก็หมายถึงอะไร ความรักที่คุณมอบให้เขาอ่ะ กับสิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาจากเขาอ่ะ มันคุ้มค่ากันไหม นะคะ เพราะเรามองว่าไพ่ตั้งแต่แรกแล้วบ่งบอกได้ว่าคนที่คุณไปคบอ่ะ เขาไม่ได้มาสนใจเลยความรู้สึกของคุณ หรือไม่ได้มาห่วงหาอาทรหรือห่วงใยอะไรคุณจริงๆจังๆนะคะ มีแต่คุณแหละไปห่วงใยเขา การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้นค่ะ นับจากนี้ไป นับจากนี้ไปตัวเขาก็ไปแล้วจริงๆนะคะ หรือตัวเขาเงียบหายไปแล้วนะคะ <coughs> คู่ใดก็ตาม ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แนวโน้มตรงนี้ก็ต้องเป็นการตีจากกัน เป็นการห่างเหินกันนะคะ หรือเป็นการห่าง บางคนก็ห่างชั่วคราว อันนั้นก็แล้วแต่บางเคส แต่บางคนห่างจริงๆนะคะ ส่วนใครห่างไปแล้วอ่ะก็คือจบจริงๆค่ะ ใครห่างไปแล้วกลับมองว่าเขาน่าจะมีเขาน่าจะมี มีตัวจริงเสียงจริงไหม เรียบร้อยไปแล้วอะนะคะมีตัวจริงที่เขาพร้อมชัดเจนเรียบร้อยไปแล้วค่ะนะคะนี่คือแนวโน้มของเขาปัจจุบันนะ อ่ะเพราะอะไรเหรอ เบื่อ จืดจางในความสัมพันธ์หรือในบางเคสต่อให้เป็นตัวจริงกันก็ทนกันมาสักพักแล้วทนจนตัวเขาเอง ใจเขามันไปแล้วนะคะ <coughs> ไม่เป็นไรชีวิตมันยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ความรักครั้งนี้ถ้ามันจะผิดหวังเราต้องให้กำลังใจตัวเองค่ะ นะคะเราต้องให้กำลังใจตัวเองเท่านั้นอะไรจะเกิดก็เกิดนับจากนี้ไปนะคะคุณรู้สึกว่าถ้ามันจะต้องเกิดมันก็แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเจอความรักที่ไม่ดีมานะคะระหว่างระหว่างวัยคุณก็ได้ระหว่างช่วงจังหวะชีวิตคุณก็ได้แต่ตอนนี้เรามองว่าบทสรุปตอนนี้ของชาวธาตุไฟคุณจะรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณแข็งแกร่งมากขึ้นคุณจะไม่ยอมให้อะไรมาทำร้ายจิตใจของคุณได้มากขึ้น นะคะนี่คือ บทสรุปของชาวไฟนะคะคุณจะรู้สึกว่าที่ผ่านมายิ่งนานวันยิ่งนานวันคุณเริ่ม เริ่มอ่านเริ่มไม่รู้จักนิสัยเขาอะมันเหมือนว่าอ้าวสรุปสุดท้ายละ เขาเป็นเป็นคนนิสัยยังไงกันแน่เขาเป็นคนอะไรกันแน่หรือเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่ไกลห่างเราลิบหลี่เต็มทนนะคะแต่ที่สำคัญชาวไฟเข้มแข็งมากขึ้นค่ะเท่าที่เห็นไพ่สรุปนะคะความเข้มแข็งในตัวเอง คุณจะรู้สึกได้เลยค่ะนะคะโดยเฉพาะดาวดีดออกไปแล้วด้วยนะคะดาวดีดออกไปแล้ว มาดูชาวโสดนะคะ ชาวโสดว่าจะเป็นไงบ้างเอ่ย ชาวโสดไฟค่ะ โสดไฟจริงๆอะตอนนี้น่าจะมีโอกาสในเรื่องของความรักว่าแล้วเชียว ชะตาชีวิตนะคะอยากจะบอกแบบนี้ อยากจะพูดสื่อเอา ความหมายตรงๆก็คือหลุดพ้นเคราะห์หลุดพ้นกรรม ชาวโสดหลุดพ้นเคราะห์ หลุดพ้นวิบากกรรม ชาวโสดกำลังจะได้พบรักที่คู่ควรและก็เหมาะสม นะคะ ความรักที่เหมาะสมที่ลงตัวด้วยชาวโสดขอแสดงความยินดีมากๆเลยชาวธาตุไฟและในบางคนโชคดีมากๆว่าความรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะอาจจะกลายเป็นคนที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะก็หมายถึงอะไรได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคู่รักค่ะนะคะเพราะเขาฟ้องมาว่าก่อนหน้านี้คุณจบแล้วดวงเขาเรียกว่าดวงเคราะห์กรรม ดวงพินทุกาเอ่อพินทุบาทดวงตกจบมาแล้วค่ะนะคะในเรื่องของความรักความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาในชีวิตส่วนใครที่มีเข้ามาในชีวิตแล้วคุณจะมีความรู้สึกได้ว่าโอ้ ฉันทำไมมีแบบมีพลังในตัวเอง มีพลังในตัวเองที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเอ้ยความรักครั้งนี้น่าจะส่งผลอนาคตที่ดีมีการพัฒนาในความสัมพันธ์นะคะคุณจะรู้สึกแบบนี้ได้นะคะเนี่ยคุณมีความศรัทธาจริงๆค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยความรักครั้งนี้แหละเออทำให้ฉันยังมีความหวังกับความรักอีกครั้งหนึ่งนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์แบบว่าปลุกไฟในตัวคุณอะนะคะความรักครั้งใหม่นะคะก็ขอแสดงความยินดีใครที่บอกว่าตอนนี้ไม่เห็นมีใครเข้ามาหาคุณเลยไม่เจอสักคนหนึ่งเลยเขาก็ฟ้องมาว่าดวงชะตาบางคนก็เจอเร็วบางคนก็เจอช้าแต่ถ้าใครเจอเจอเจอช้าเนี่ยมาแน่มาช้าแต่มาชัวร์ นะคะและความรักตรงนี้มันค่อยๆพัฒนาด้วยนะคะ นี่ก็คือฝั่งคุณค่ะเอามาดูค่ะคนที่เข้าหาคุณจะเป็นยังไง รู้สึกได้นะโปรไฟล์ดีนะคะคุณผู้ชายก็ได้ผู้หญิงโปรไฟล์ดีอะ ดูผู้หญิงอะเป็นคนที่มีอำนาจดูผู้หญิงเป็นคนที่มี มีความสำเร็จในชีวิตดูเป็นผู้หญิงที่สามารถจัดการชีวิตคือดูความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองมีความรับผิดชอบในตัวเองสูงทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะคะคนที่เขามาจีบค่ะเขารู้สึกว่าเขาคุยกับคุณแล้วเขาสบายใจ นะคะคนคนนี้บางคนถ้าอยู่ในวัยสูงวัยก็อาจจะได้คนมีตำหนิเข้ามาด้วยคนที่เคยผ่านการมีคู่เข้ามาด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้เสียหายนะคะสังคมสมัยนี้ไม่ได้เสียหายละนะคะแต่ถ้าใครอยู่ที่วัยรุ่นก็ไม่แน่นะคะชาวไฟมีสองเคส นะคุณได้คนวาทศิลป์ดีมากเอาอกเอาใจคุณด้วยเป็นคนที่มีน้ำอกน้ำใจนะคะและในบางเคสเช่นกันเช่นกันอาจจะได้คนทางไกล นะคะตรงนี้ก็ฟ้องมานะแต่ที่สำคัญเรามองว่าคนคนนี้เคยอกหักความรักมา ก่อนหน้านี้เขาพยายามไม่สนใจเรื่องของความรักเลย เขาวันๆเขามัวแต่ทำงานอย่างเดียว เขาเพราะเขามีบาดแผลในใจลึกมากนะคะมีบาดแผลในใจในอดีตที่ลึกๆมากๆที่เจ็บมากๆแต่ตอนนี้มันเหมือนกับเขาอยากจะปฏิวัติตัวเองอะลองสักตั้งหนึ่งดูนะลองนะ วันที่เขาได้เจอคุณอารมณ์จะประมาณแบบนั้นนะคะและรู้สึกได้อะว่าถ้าเขามีการพัฒนากับคุณอะเขาจะมีความสุขนะมาแล้วนะคะ และก็รู้สึกได้เช่นกันค่ะว่าความรักครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีความผูกมัดกันอะไรใดๆแต่เป็นความรักที่มันบ่งบอกถึงความสุข บ่งบอกว่าทั้งเขาและคุณ นะคะ ตรงนี้มันหมายถึงเนื้อคู่ หมายถึงเนื้อคู่ค่ะ นะคะหมายถึงว่าณวันเวลาเนี้ยคู่มาแล้วนะคะเขาจะใช้ความพยายามสุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะเอาไว้ง่ายนะ เรามองว่าเขาสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆนะพยายามจะจีบคุณให้ติดมากๆเลยอ่ะนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวอ่ะยัง แรกเริ่มที่เข้ามาในชีวิตคุณอ่ะยังมองไม่เห็นปฏิกิริยาอะไรกับคุณนะแต่เขาก็จะพยายามนะคะแต่ถ้าณวันใดวันหนึ่ง เขาพยายามที่สุดถึงที่สุดละ และเขารู้ว่าจีบไม่ติดจริงๆถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่จีบ เออเขาจีบไม่ติดจริงๆค่ะไม่ใช่ไม่จีบรู้สึกว่าจีบไม่ติดจริงๆ เขาก็ไม่เสียเวลานะ เรามองว่าเขาไม่เสียเวลานะคะแต่มองว่าจีบติดแท้ มองว่าจีบติดเพราะอะไรก็ฝั่งคุณมันกำลังมีการพัฒนาในความสัมพันธ์หรือฝั่งคุณกำลังจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ อ่ะมาดูบทสรุปค่ะ ชาวไฟ ความรักมาค่ะ พร้อมดูแลเอาใจใส่กันได้นะคะ ชาวไฟ อยากจะบอกว่าถึงเวลาของคุณที่คุณจะต้องปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เอาตัวเองเก็บอยู่ในมุมหลืบไม่ได้แล้วนะคะปิดปิดกั้นหัวใจของตัวเองไม่ได้แล้วเพราะบางคนก็ปิดกั้นหัวใจของตัวเองนะคะ คือลักษณะที่ว่า ยังไม่พร้อมหรือลักษณะที่ว่าฉันโลกส่วนตัวสูงใครอย่ามายุ่งฉันวุ่นฉันไม่อยากจะจ้อแจ๊ะนะคะแต่เขาฟ้องมาว่าณวันนี้คุณกำลังจะได้พบความรักค่ะแต่ความรักถ้าท่านใดที่ยังโลเลยังไม่ยังไม่มั่นใจกับรักใหม่คุณก็สามารถใช้เวลาดูแลกันได้ใช้เวลาพูดคุยกันได้สานสัมพันธ์กันได้คุยกันแบบสบายใจคุยกันแบบกัลยาณมิตรหรือชาวไฟแค่ต้องการกัลยาณมิตรคุยให้สบายใจรักใหม่ก็ต้องเข้ามา รักใหม่ครั้งนี้จะอาจจะเป็นคนที่คุณเดินจูงมือ ต้อนรับศักราชใหม่ ไปเที่ยวร่วมกันไปไหนอุ้ยไปเที่ยวร่วมกันจริงด้วยหรือ ไม่แน่นะคะรักใหม่อาจจะได้เขาดาวร่วมกันเพราะรักใหม่อะไร รักใหม่หมายถึง จุดกำเนิดได้เริ่มต้นแล้ว ของความเป็นเนื้อคู่แล้วก็คู่ครองนะคะไพ่ปิดเขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณหมดพ้นหมดเขาเรียกอะไร หมดหมดพ้นทุกกรรมนะคะ หมดพ้นทุกเวรทุกกรรมในอดีตแล้วนะคะหมดทุกหมดโศกแล้วนะคะรักใหม่จุดกำเนิดขึ้นแล้วค่ะนะคะขอแสดงความยินดีมากๆนะคะเขาฟ้องมาว่าชาวธาตุไฟบางคนเหนื่อยล้ากับอดีตความรักจนบางครั้งบางคราวทำให้ตัวเองท้อแต่เราท้อได้แต่เราห้ามถอย นะคะรักครั้งใหม่ค่ะจะมาใช้ความพยายามค่ะนะคะทำให้คุณมีความสุขให้ได้ นะคะคนคนนี้คุณกำลังเจอแล้วจริงๆเขาจะใช้ความพยายามจริงๆบางคนได้คนมีตำหนิบางคนได้คนทางไกลบางคนได้ชาวต่างชาติ บางคนได้พบรักจากการเดินทางได้ทั้งนั้นหมดนะคะเขาฟ้องมาว่าสุดท้ายท้ายสุดคุณอาจจะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุด นับจากนี้ไปก็ได้ ความสุขที่สุดค่ะนะคะตอบมาชัดเจนมากๆเพราะคุณกำลังเจอเนื้อคู่ นะคะกำลังเจอเนื้อคู่ไพ่ปิดดีมากอะตัวเอง ตอนแรกตุ้มๆต่อมๆมากเลยว่าถ้าไพ่ถ้าไพ่ปิดแย่นะ โอ้ หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่า มีเข้าแต่ไม่เอา หรือมีเข้าแล้วไม่ใช่ แต่ตรงนี้ไพ่ปิดดีมากมันเป็นไพ่ก็ว่าวันข้างหน้าของคุณเนี่ยความสุขของคุณกำลังจะมาละนะคะความสุขที่แท้จริงด้วย เป็นความสุขในเรื่องของอะไรคู่รักครอบครัวเนื้อคู่ด้วยชาวโสดชาวไม่โสดและก็คนที่มีเนื้อมีแฟน มีแฟนด้วยมีครอบครัวด้วย โชคใหญ่กำลังจะมานะคะ อันนี้ขอเน้นย้ำโอเคนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวธาตุไฟสิบห้าวันเองนะก็ขอให้ชาวธาตุไฟค่ะ มีคนเดินจูงมือนะคะไปเที่ยวนะคะปีใหม่นะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในเรื่องของความรักครั้งใหม่นี้ยาวๆยาวๆนานๆมั่นคงหรือ ความรักครั้งใหม่อาจจะกลายเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขได้ใช้ชีวิตคู่ได้มีโอกาสมีครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษให้ ก็ไปติดตามกันได้นะนะคะไปติดตามกันได้ค่ะใครที่ เอ่อ ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณมากๆแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนช่องด้วยก็ขอขอบคุณด้วยใจเป็นอย่างสูง หวังว่าทุกท่าน จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะคะในการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุดท้ายท้ายสุดสุขกายและก็สุขใจด้วยที่สำคัญนะคะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ